กราบสวัสดีเพื่อนๆและทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ และเราก็มาในของตัวแอปพลิเคชัน Funflip นะครับที่ทำการหาเงินเข้าในของ True Money Wallet นะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ที่ทำการหาครบหรือว่าครบจำนวนขั้นต่ำในการถอนในของตัวแอป Funflip นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการถอนนะฮะวันนี้ก็มาทำการถอนเนาะก็ผมถอนในของวันอ่าวันพฤหัสนะครับ วันที่ สิบสี่ นะวันพฤหัส ก็ถ้าถอนในของวันพฤหัสนี้น่าจะได้รับประมาณวันพฤหัสหน้านะได้รับเงินประมาณวันพฤหัสหน้า เนื่องจากว่าการถอนเงินเราจะต้องนับอ่าจำนวนวันด้วยนะครับว่าเราถอนสมมุติว่าผมถอนวันพฤหัสใช่ไหมแล้วก็วันอ่าวันศุกร์ก็จะเป็นอ่าหนึ่งวันนะครับ แล้วก็จันทร์วันที่สองอังคารวันที่สามวันพุธก็วันที่สี่แล้วก็วันพฤหัสก็วันที่ห้านะครับเขาจะจ่ายเงินให้เราภายใน ห้า วันก็เราๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการถอนในของตัวแอป Funflip นี้กันดีกว่าเนาะก็ครบไปแล้ว หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็กดไปที่ถอนเลยนะครับปึ๊บนะฮะมาตรงที่หน้าของฉันแล้วก็ไปที่ถอนเลยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะอ่าตอนนี้นะครับการถอนเงินในของตัวแอป Funflip นี้นะครับ ก็มีทั้งของพร้อมเพย์อ่าไม่ใช่พร้อมเพย์ต้องขออภัยด้วย PayPal นะครับ PayPal แล้วก็เป็นในของค่าโทรศัพท์เนาะส่วนของ True Money Wallet ก็อยู่อันแรกเลยนะครับ ก็ถอนในของ True Money Wallet ก็ได้เช่นกันนะครับอ่าการถอนหนึ่งบาทตรงนี้เราต้องเชิญเพื่อนด้วยนะหนึ่งวันเราต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคน เราถึงจะสามารถถอนหนึ่งบาทนี้ได้นะครับ แต่ผมจะมาทำการถอนหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนื่องจากว่าของผมครบหนึ่งร้อยบาทแล้วนะฮะก็มาถอนกันเลยนะครับ ถอนได้สูงสุดถึงสักประมาณ สองพัน บาทเลยนะครับหนึ่งร้อยถึง สองพัน บาทเลย แล้วก็กดเข้าไปนะ แล้วก็รอสักประมาณ สี่ วิเนาะหรือ ห้า วินะครับทุกคน ก็กดเห็นด้วยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาให้เราใส่นะครับ ก็คือใส่ในของชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ในของ True Money Wallet นะครับ ใส่ชื่อนามสกุลของ True Money Wallet นะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้เราทำการใส่เบอร์โทรไป สอง ช่องเลยนะครับ ตรงนี้นะ สอง ช่องนี้นะครับ ใส่เบอร์โทรของ True Money Wallet นะครับ เพื่อทำการรับเงินเข้า True Money Wallet เนาะ ก็ไม่ยากนะครับ ส่วนเพื่อนๆและพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องในการถอนเงินก็คือกดไปที่ถอนเงินแล้ว แต่ทำไมเขาให้เราใส่อีเมลนะครับ ก็อ่ะถ้าเขามีให้เราใส่ในของอีเมล หรือว่ายืนยันอีเมล ก็ให้เราใส่อีเมลไปแล้วยืนยันอีเมลนะ ถ้าถ้าตอนแรกที่เราสมัครในของตัวแอป Funflip นี้มาและสมัครด้วย Facebook ก็ให้เราไปยืนยันอีเมลนะครับ โอเคเนาะมันถึงจะทำการถอนเงินได้นะครับเดี๋ยวผมทำการใส่เบอร์ชื่อแล้วก็เบอร์โทรสองช่องนี้ทำการถอนเงินก่อนเนาะนี่ครับพอทำการกดส่งไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะแล้วก็ให้เราทำการกดไปที่ตรวจสอบอ่ากดไปตรวจสอบตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับพอทำการกดมาแล้วนะฮะก็รอนะครับก็คือผมถอนเงินนะฮะ ก็ถอนในของวันที่สิบสี่นะเดือนสิบนะครับเวลาประมาณเก้าโมงห้าสิบหกนาทีก็เขาบอกว่าถ้าเราถอนแล้วเราต้องรอห้าวันนะ ส่วนวันหยุดก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์เขาจะไม่นับนะครับก็คือตามเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเลยผมถอนวันพุธพฤหัสวันศุกร์หนึ่งอ่าหนึ่งวันแล้วก็วันจันทร์วันที่สองวันอังคารวันที่สามวันพุธวันที่สี่วันพฤหัสวันที่ห้านะก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าผมได้ทำการถอนไปแล้วนะครับก็หน้านี้ก็กลับมาเนาะก็คือเหรียญของผมหายไปแล้วนะครับใช้เหรียญแรกก็ขั้นเยอะอยู่นะก็คือสิบห้าล้านเหรียญเลยเพราะว่าใช้เหรียญเยอะมากแต่ว่าก็ได้เหรียญเยอะนะครับในของตัวแอปนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงต่อจากนี้กันเลยนะครับถ้าเงินเข้าไม่เข้านะครับก็ ให้ทุกคนดูต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลแล้วก็ลงคลิปพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เข้ามาแล้วเนาะนี่เลยนะครับก็รายการที่ผมได้รับเงินมาจากในการถอนในของตัวแอป Funflip ที่ผมได้ทำการถอนไป ก็ได้รับมาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทก็ตามนี้เลยนะครับ เข้ามาในของวันที่สิบเก้านะฮะก็เข้ามาในของวันที่สิบเก้าอ่า อืมผมมาดูแล้วมันเข้าในของวันที่สิบเก้าครับเป็นเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในของตัวแอป Funflip กันนะครับว่า อ่าว่า เขาได้บอกว่าได้ฉันได้ทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็ได้มาแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ะเรามาเข้าในของตัวแอป Funflip กันนะฮะ คือหลังจากที่ผมได้มาทำการถอนไปเนาะก็ถอนไปในของวันศุกร์ใช่ไหมครับก็รอเวลานานอยู่นะเดี๋ยวขอปิดเสียงสักครู่แล้วก็กดไปที่ถอนนะฮะ เข้าในของวันที่สิบเก้าก็ถอนวันศุกร์วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับก็คือ โอ้ก็วันจันทร์ก็นับเป็นวันที่หนึ่งเนาะวันอังคารก็วันที่สองโอ้ก็ถือว่าใส่ ไวอยู่นะครับเนื่องจากว่าวันเสาร์วันอาทิตย์อ่าเราถอนไปเขาจะไม่นับนะฮะเขาจะนับตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารนะครับถ้าเราถอนวันศุกร์นะฮะ นี่ครับผมนี่ได้รับเงินมาแล้วนะครับนี่นะ ได้รับเงินมาแล้วฉันรับเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ได้รับเงินมาแล้วหนึ่งร้อยบาทใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ สิบห้า ล้านเหรียญนะฮะ ถือว่าใช้เยอะไหมก็ใช้เยอะนะแต่แต่ว่าหาเหรียญได้เยอะไหมก็หาเหรียญได้เยอะนะครับก็ถือว่ามันมีความสมดุลของมันอยู่นะครับแต่ว่าหาเหรียญค่อนข้างยากหน่อยนะฮะก็ถือว่ายังจ่ายอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้ ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆก็อยู่ในของใต้คลิปนะครับวิธีในการสมัครก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับส่วนในของคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิธีในการถอนและก็ ดูว่าจ่ายจริงไหมก็คือสรุปแล้วนะครับในของตัวแอปนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับผม งั้นก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกดไลค์และกดติดตามและรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนหนึ่งร้อยบาทนี้ก็รอชมต่อไปว่ามีอะไรมาให้เล่นไหมนะครับบ๊ายบาย